ครับ สวัสดีครับ ผมก้อม Music Shop นะครับ วันนี้ก็ได้แอมป์ขยาย AV สามสามสี่หก นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นโฉมใหม่นะครับจากแบรนด์ SOUNDMILAN นะครับ ตัวนี้นะครับน้ำหนักตัวเครื่องก็อยู่ที่ประมาณ แปด กิโลกรัมนะครับ หน้ากว้างอยู่ที่ สี่สิบสาม เซนติเมตรนะครับ ก็ตามตลับเมตรที่วางไว้เลยนะครับ ก็เป็นแอมป์ขยายไซส์ใหญ่นะครับ สามารถเชื่อมต่อ Bluetooth USB และ SD card ได้นะครับ มีหน้าจอแสดงผลนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ มาพร้อม EQ นะครับเก้า band นะครับสองฝั่งนะครับ ก็เป็นทั้งหมด สิบแปด band นะครับ สามารถปรับแต่งความถี่กันได้อย่างละเอียดเลยนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็น volume slide นะครับ เหมือนมิกเซอร์นะครับ อ่า ก็เป็นสไลด์ซ้ายขวานะครับ แยกลำโพงซ้ายขวาได้นะครับ มี volume master นะครับ อ่า ตัวใหญ่ ๆ แบบนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็น volume master นะครับ แล้วก็จะเป็นทางด้านของนะครับ volume music นะครับ ก็จะมีปุ่มสลับลายนะครับ MP3 Bluetooth นะครับ DVD อยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดเชื่อมต่อ Bluetooth นะครับ ก็กดจมลงไปนะครับ หรือว่าจะเสียบ USB นะครับ ก็กดจมลงไปเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็จะเป็นทางด้านของช่องสัญญาณเข้า DVD นะครับ ไว้ต่อคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กโทรศัพท์มือถือทีวีนะครับ สัญญาณเสียงต่างๆนะครับที่เข้าที่ช่อง DVD นะครับ แล้วก็กดปุ่มนี้เด้งขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นช่องสัญญาณเข้านะครับ ที่เราเสียบเข้ามาจากทางด้านหลังนะครับผมนะครับ ตัวนี้นะครับช่องเสียบไมค์เขาให้มาถึง หก ช่องเลยทีเดียวนะครับ ช่องหนึ่งนะครับสไลด์ที่แถวแรกนะครับ ตัวนี้นะครับสองนะครับแถวสองแถวสามนะครับอาจะเป็นในส่วนของไมโครโฟนทั้งหมดเลยนะครับอ่าก็มีทั้งหมด หก ช่องนะครับผมก็จะมีนะครับปุ่ม control ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะกดสลับเปลี่ยนโหมดนะครับอ่า MP3 FM Bluetooth นะครับกดย้ำไปเรื่อยๆที่ปุ่มนี้นะครับ ปุ่มเลื่อนเพลงเดินหน้านะครับเลื่อนเพลงถอยหลังนะครับหยุดเล่นเพลงชั่วคราวนะครับอ่าแล้วก็จะมีทางด้านของไฟ step ซ้ายขวานะครับ ตัวนี้สวยงามจริงๆนะครับ มาใหม่ล่าสุดนะครับสำหรับ AV สามสามสี่หก จากแบรนด์ SOUNDMILAN นะครับอ่ามีหูหิ้วด้านข้างนะครับ สวิตช์ปิดเปิดอยู่ด้านล่างนะครับ ตัวนี้นะครับก็ เรียกได้ว่านะครับสวยงามนะครับอ่าตัวนี้ก็จะเป็นหม้อแปลงนะครับอยู่ด้านในนะครับทรานซิสเตอร์นะครับวางมาให้ข้างละ สองตัวนะครับอ่าทรานซิสเตอร์นะครับขยายสัญญาณเสียงนะครับ ก็มีทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ ในส่วนของกำลังวัตต์นะครับเดี๋ยวผมเอาคู่มือมาให้ดูนะครับ ตัวนี้นะครับกำลังไฟเข้านะครับอยู่ที่นะครับสองร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับอ่าสองร้อยยี่สิบ โวลต์ AC นะครับแล้วก็จะเป็นความถี่ต่างๆนะครับ ดอกลำโพงที่ใช้นะครับ สามร้อยถึงห้าร้อย วัตต์ต่อได้เลยนะครับกำลังขับนะครับข้างละ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับคูณสองนะครับที่ สี่ โอห์มนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับ คู่มือการใช้งานมีไปให้นะครับ ก็เป็นเล่มแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของช่องสัญญาณต่อลำโพงนะครับ มีมาให้ถึง สี่ ช่องกันเลยนะครับสำหรับช่อง speaker นะครับ มี speaker หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ตัวนี้สามารถต่อ สูงสุดนะครับ สี่ ดอกนะครับ หรือว่าโหลดต่ำสุดที่ สี่ โอห์มนะครับ ก็ สิบสอง นิ้ว สิบห้า นิ้วนะครับ ต่อได้ สี่ ดอกนะครับ ก็ต่อตาม speaker ช่องนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมีทางด้านของปลั๊กไฟนะครับ แล้วก็จะเป็นทางด้านของตัวนี้นะครับ จะเป็นช่องต่อวนสำหรับถ้าเราจะต่อ อี คิว เพิ่มนะครับ แต่ถ้าเราไม่ต่อเพิ่ม ไม่แนะนำให้ถอดออกนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเชื่อมระหว่างนะครับ แผง mix ด้านหน้าแอมนะครับ กับ power ด้านในนะครับ ให้ ทำงาน ถึงกันนั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะครับ ช่องสัญญาณเข้า DVD นะครับ ก็มีมาให้หนึ่งช่องนะครับ สินค้าของเราก็ได้รับมอกเรียบร้อยนะครับ มี คิว อาร์ code นะครับนำเข้าถูกต้องนะครับ แล้วก็ ความถี่เสียงต่างๆ จะมีบอกอยู่ที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ จะเป็นทางด้านของเสาอากาศ FM นะครับ ตัวนี้นะครับคลื่นความถี่ FM นะครับ ก็แล้วแต่พื้นที่นะครับของลูกค้าที่จะนำไปใช้งานนะครับ ผมก็ประมาณนี้นะครับ รูปทรงสวยงามนะครับ มีพัดลมระบายความร้อนนะครับ วางอยู่ด้านในนะครับ ตัวนี้ นะครับ ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่านะครับ แต่อยู่ด้านในนะครับ มีพัดลม ขนาดนะครับของพัดลมประมาณนะครับ เดี๋ยวผมดูก่อนนะครับ ประมาณสี่นิ้วนะครับอ่าพัดลมสี่นิ้วนะครับเขาจะไม่ได้ติดมาตรงนี้นะครับ จะวางอยู่ด้านในนะครับสำหรับพัดลมระบายความร้อนนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาอยู่นะครับ เดี๋ยวยังไงเราไปลองทดสอบระบบเสียงกันนะครับครับ ในส่วนของวิธีการใช้งานนะครับ ก็ไม่มีอะไรยุ่งยากมากมายนะครับ เสียบปลั๊กไฟนะครับ แต่ที่แน่ๆนะครับ แนะนำให้ต่อสายลำโพงให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะเสียบปลั๊กไฟนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะทดสอบกับตู้ลำโพง สิบห้า นิ้วนะครับจำนวนสองใบนะครับ ก็วิธีการต่อนะครับ ไม่ยุ่งยากเลยนะครับ เรามาดูกันที่ speaker นะครับ ผมจะต่อเข้าที่ speaker R นะครับอ่า ตรงนี้นะฮะ หนึ่งดอกนะครับ แล้วก็จะมาทำการต่อที่ speaker L นะครับอ่า L จะมีสองชุดนะครับ มีชุดนี้ชุดนี้นะครับ แล้วก็ชุดนี้ R ก็เช่นเดียวกันนะครับ R มีสองชุดนะครับ ชุดนี้ชุดนี้นะครับ ถ้าเราจะเอาสัญญาณเสียงสเตอริโอนะครับ แนะนำให้ต่อ แบบนี้เลยนะครับ ก็เอา สัญญาณนะครับ เข้าที่ speaker L และ R นะครับ ของซ้ายฝานะครับอ่าซ้ายฝาริมสุดนะครับ แล้วก็ซ้ายริมสุดนะครับ หรือท่านใดต้องการต่อสี่ดอกนะครับ ก็เอามาเข้าที่คู่นี้ได้เลยนะครับ ก็ต่อใช้งานประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าลูกค้าซื้อไปนะครับ ผมแนะนำให้หมุนออกนะครับ ตัวนี้สามารถหมุนออกได้นะครับ แล้วก็ทำการเสียบสายลำโพงนะครับ เข้าที่ด้านข้างนะครับ ก็ต่อแค่นี้เองครับ ใช้งานได้นะครับ ในส่วนของนะครับวิธีการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำกันในวันนี้เลยนะครับ ก็นำโทรศัพท์มาเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้ลูกค้าสังเกตคำว่า MP3 นะครับ แล้วก็ DVD นะครับ ถ้าลูกค้าจะเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ ผมแนะนำให้กดลงไปนะครับ แล้วก็ทำการกดปุ่มโหมดตัวนี้นะครับ เปลี่ยนให้เป็นบลูทูธนะครับ อ่า เปลี่ยนเป็นบลูทูธแบบนี้แล้วนะครับ ก็ให้ลูกค้ามาที่โทรศัพท์มือถือนะครับ เข้าไปที่ตั้งค่านะครับ เข้าไปที่สัญลักษณ์บลูทูธนะครับ แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นรอสักครู่นะครับทำการเปิดให้เป็นสีเขียวแบบนี้ก่อนนะครับ สีเขียวแบบนี้นะครับ โทรศัพท์ของเรานะครับ จะทำการค้นหาชื่อบลูทูธโดยอัตโนมัตินะครับ ชื่อบลูทูธก็ชื่อนี้เลยนะครับบลูทูธนะครับ แอล วาย นะครับ ให้ลูกค้าติ๊กจับคู่ได้เลยนะครับ อ่าเพียงเท่านี้ครับจะมีเสียงออกลำโพงตึ้งๆนะครับ เสียงประมาณนี้นะครับ ก็เป็นนั้นว่าเชื่อมต่อสำเร็จนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้ลูกค้าทำการสไลด์ volume นะครับอ่าสไลด์นะครับมาที่เลขศูนย์นะครับ หรือว่าถ้าสัญญาณอ่อนสามารถดันสุดได้เลยนะครับ แต่เบื้องต้นนะครับ ผมจะสไลด์มาไว้ที่เลขศูนย์นะครับ ก็คือลำโพงซ้ายขวาทั้งคู่จะได้เท่ากันนะครับ แล้วก็มาสังเกตนะครับ master ตัวนี้นะครับ ให้ลูกค้าเบาลงก่อนนะครับอ่าแล้วก็เร่งอันนี้ไว้สัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาค้นหาเพลงนะครับใน YouTube นะครับ เพื่อทำการทดสอบกันเลยนะครับ ผมก็ได้เพลงมาทดสอบเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเร่งเสียงที่โทรศัพท์มือถือให้สุดเลยนะครับ ปล่อยสัญญาณให้สุดเลยนะครับ แล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้ลูกค้ามาเร่งนะครับ volume master ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นการเร่งเสียงนะครับ แนะนำนิดนึงนะครับ ท่านใดต้องการเนื้อเสียงชัดๆนะครับ แนะนำให้ใส่หูฟังนะครับ เพื่อฟังการทดสอบระบบเสียงในวันนี้นะครับ ลำโพงที่นำมาทดสอบนะครับ ก็ก็เป็นลำโพง สิบห้า นิ้วแหลมจรวดจำนวนหนึ่งคู่นะครับ ลูกค้าท่านใดมี สี่ ดอกนะครับ ต่อใช้งานได้เลยนะครับสำหรับแอมป์ขยายรุ่นนี้นะครับ บอกเลยนะครับ คุณภาพเสียงแรงสะใจแน่นอนนะครับ อันนี้เสียงเบสนะครับ ผมปรับไว้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แค่นั้นเองนะครับ เสียงกลางเช่นเดียวกันนะครับ เสียงแหลมนะครับ ก็เช่นเดียวกันนะครับ ในส่วน balance นะครับ ผมแนะนำนะครับ ปรับไว้ตรงกลางนะครับอ่าประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าเราบิดไปข้างใดข้างหนึ่งนะครับ อีกข้างหนึ่งคุณภาพเสียงจะไม่ดังนะครับอ่าแนะนำให้ตั้งไว้ตรงกลางนะครับ ในส่วนของเบสนะครับ ก็สามารถปรับ control ได้ตามแบบที่เราชอบเลยนะครับ ต้องการเบสหนักนะครับ ก็หมุนเพิ่มขึ้นไปเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ หรือว่าต้องการเสียงกลางนะครับ ก็บิดขึ้นไปนะครับ เสียงแหลมนะครับ ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ
Reloading. Taking what is mine, but it's alright feeling alive.
ในส่วนของ อี คิว นะครับ ผมแนะนำตั้งเบื้องต้นนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ตั้งตามแบบที่ผมตั้งไว้เลยนะครับ คุณภาพเสียงก็ออกมาดีแล้วนะครับ ไม่ต้องปรับอะไรมากมายนะครับ ก็เน้นในคลิปนี้เป็นหลักนะครับ อ่า ยังไงเดี๋ยวมาลองฟังเสียงกันต่อนะครับ
A shining star to light my heart on fire. I want to shine in the dark now, reloading. Taking
ครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับลูกค้านะครับท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถทักข้อความเพจนะครับหรือว่ากดสั่งซื้อนะครับในตะกร้าเราได้นะครับหรือว่าช่องทางต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada นะครับก็สามารถสั่งซื้อกันเข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ